มาอีกแล้วจ้า เก็บเห็ดผึ้งน้อยป่าหลังบ้านคือเก่าจ้ะ นี่จ้า สวยๆค่ะในอีก อ่อนๆหน่อยๆเลยค่ะ จ้ะ อืมอีกดอกนึงค่ะ จะเห็นบ่จ้ะนี่ จ้ะ อีกดอกนึงค่ะ มีอีกจ้า อืม โอ้ยอันนี้คือล่าค่ะบ่เอา เบิ่งดอกใหญ่ๆแล้วแก่ยัง จ้า อันนี้ก็แก่แล้วค่ะ เกือบเหยียบจ้ะพี่น้อง จ้า สวยๆเลยจ้ะ จ้ะ โอ้ยเหี่ยวมาแล้วจ้ะ แก่ละ นี่จ้ะ สวยๆเลยค่ะขาใหญ่ๆ จ้ะ ฝนบ่ตกมาแค่สองมื้อแห้งเลยจ้ะป่า ดอกก็เริ่มเหี่ยวเฒ่าแล้วจ้ะ ดอกใหญ่ๆงามๆอย่าเฒ่าเด้อเบิ่งก่อน โอ้ยเฒ่าแล้วพี่น้องบ่เหลือ ดอกงามก็บ่เอาจ้ะถ้ามันเฒ่า อันนี้ก็เฒ่าแล้วแต่ก็ยังแน่นอยู่จ้ะเอาได้อยู่ จ้าหนึ่งดอกโอ้ยสอง โอ้ยดอกน้อยๆ จ้า สองมีอีกจ้ะมีอีก อืม สาม มีอีกค่ะพุ่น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  เอาดอกนี้น้อยๆกันจ้ะ บ่อนี้มีหลายดอกเลยโอ้ยนั่นอีกนั่นอีกนั่นอีก เห็นไหมจ้ะ สีกันสีใบไม้เลย อืม นี่แหละจ้ะกินแซ่บ ยำกรุบกรุบเลย จ้า มีอีกค่ะ อ๋อนี่กันนี่กัน อืม นี่จ้ะ แก่ไปเนาะ โอ้ยอันนี้แก่แห้งแล้วจ้ะ อันนี้ก็แก่แห้งแล้วบ่ค่ะ เอามาเอาดอกนี้หน่อยจ้ะ อืม อ๋อ นี่จ้ะ เดี๋ยวไปเอาอีกค่ะ พุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่จ้ะพุ่นพุ่นพุ่นนี่จ้า มีอีกจ้ะมีอีก อืมแก่ก็มี โอ้ย หลายคักบ่นี่พี่น้อง เอาดอกนี้หน่อยจ้ะ นี่ อันนี้แก่แล้ว แก่แห้งแล้วค่ะบ่เอา นี่อีกค่ะ อืม นี่แก่แต่ว่าเอาอยู่จ้ะดอกนี้ มีอีกค่ะมีอีก โอ้ยหลายคักบ่นี่ นี่เห็นบ่จ้ะเห็ด อืม นี่จ้า นี่ นี่ค่ะ อืม โอ้ยเบิ่งฝนบ่ตกใส่มื้อเดียวเหี่ยวหมดแล้วจ้ะเบิ่ง มันเฒ่าจ้ะ นี่เด้น้อยๆนึงก็ เฒ่าเหี่ยวแล้วจ้ะจะเอาอยู่ดอกนี่ เก็บกันยาวๆเลยจ้ะ อืม นี่อีกค่ะโอ้ยไม่แอบอีก นี่จ้า นี่อีกค่ะ นี่อีก โอ้ยนิดหน่อยเพิ่นอยู่นำกันไหมจ้ะ นี่เอาด้วยค่ะ อยู่นำกันเนาะ มีอีกค่ะ นี่ โอ้ยจุ่มนี่หลายดอกค่ะพี่น้องเอ้ย แต่อ่อนๆ มาอีกค่ะมาอีก นี่ค่ะ อืม จ้ะเอาได้ปะเนี่ย แก่แล้วบ่เอาค่ะ เดี๋ยวมาเอาดอกน้อยๆนี่จ้ะ เดี๋ยวมีอีกข้างในจ้ะ อืม อ่อนๆเลย หลายแห้งจ้ะมาจ้าโอ้งามๆ โอ้ยเป็นงามแห้งพี่น้องเอ้ย มีอีกดอกนึงอีกดอกนึงนี่ เห็นบ่ค่ะ โอ้ยมีอีกตัวนี่ อืม จ้ะ โอ้ยสวยแห้งพี่น้องเอ้ย สองดอกงามๆเลยจ้ะ สีคือกับใบไม้แห้งจ้ะ เฮ้ยสวย แกงแซ่บแห้งจ้ะเห็ดอันนี้ มีอีกค่ะมีอีก อืมอันนี้แก่ยังค่ะมาเลื่อนเห็นบ่ เห็นบ่กันค่ะอุ้ยแก่แห้งแล้ว มาเอาดอกน้อยๆจ้า อืม นี่จะเห็นบ่ อืม